มาอีกตัวนะคะ อีกตัวนี้คือน้ำยา LOC น้ำยาเอนกประสงค์ค่ะ ไว้ใช้อะไรบ้างก็รีดผ้า ซักผ้า อ่า ซักผ้าชิ้นเล็กเนาะ แล้วก็ อ่า ล้างห้องน้ำ ถูบ้าน แล้วก็เช็ดตามโซฟาอะไรได้เลยค่ะ เวลาผสมนะคะ เราก็จะใช้อันนี้ อ่า เห็นไหม ตัวนี้เนาะ ก็คือน้ำเปล่าถึงนี้เลย แค่ใช้อันนี้ค่ะ แค่สองหัวกด เห็นไหม ใช้ตัวนี้คือสองหัวกด เห็นไหม ประหยัดมาก ประหยัดมาก เวอร์วัง ใส่น้ำถึงขั้นนี้เลยนะ เวลาเราจะ อ่า ไม่ว่าจะทำความสะอาดมุ้งลวด กระจก หรือว่าพื้นพรมต่างๆ เอ้ย ไม่ใช่พื้นพรมนะ เขาเรียกว่าพื้น ที่เป็น อ่า อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็พวก อ่า ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ อ่า หรือว่ามุ้งลวด อ่า ก็ใช้น้ำเกรดนี้ถึงนี่ แล้วก็ ใช้อันนี้ สองหัวกด กดลงสองครั้งอะค่ะ แค่นั้นเอง เห็นไหมคะ เวลาเราจะทำความสะอาดห้องน้ำก็ใช้ตัวนี้ค่ะ อ่า ที่สองมุมห้องห้องน้ำค่ะ กดลง อืม แล้วก็เทน้ำราดแล้วก็ล้าง ไม่เป็น อ่า อันตราย อืม เวลาเราล้างห้องน้ำอะค่ะ บางยี่ห้อมันก็จะเป็นฟู่ขึ้นมาแล้วก็จะแสบร้อน เห็นไหมคะ แต่อันนี้คือบอกเลยว่าไม่มีอาการเหล่านั้นเลย อ่า เป็นถนอมผิวได้ด้วยเนาะ มันก็คือหมายถึงว่าลดแรงตึงผิว เพราะว่าความที่เขาทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ มันจะไม่มีอันตราย อ่า กับ อ่า กับผิวเรา อ่า ยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม อ่า เวลาเราซักผ้าให้ใช้ผ้าชิ้นเล็กนะ เพราะฟองก็จะเยอะ ดังนั้นคือต้อง อ่า เอาผ้าชิ้นที่มันไม่ใหญ่เกินไป เพราะเราจะเปลืองน้ำโดยใช้เหตุเนาะ อ่า ดังนั้นคือเวลาถูบ้านเหมือนกันค่ะ เราใช้แค่ อ่า สองหัวกด อืม กับน้ำครึ่งถัง อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคือเวลาใช้จริงอะค่ะ อ่า ไม่ต้องไปใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะฟองเยอะ อืม เหนื่อยเปล่า เวลาถูบ้านก็คือไม่ต้องถูน้ำเปล่าซ้ำแล้ว ก็คือถูแล้วจบเลย อ่า อันนี้คือนำข้อดีๆมาฝากนะจ๊ะ อันนี้คือ LOC